สวัสดีค่ะ พบกับแม็กกี้นะคะเป็นเซลล์อยู่โครงการบ้านมาย-กรีนค่ะ ตอนนี้แม็กกี้อยู่กับลูกบ้านบอกต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กัญญพรพลยุทธนะคะทำงานอยู่ที่บริษัท CMK ค่ะ นิคม 304 ค่ะ ซื้อบ้านอยู่ที่โครงการ The Lily ค่ะ
ค่ะน้องแอมน้องแอมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่สดสดร้อนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อของโครงการลิลลี่อะคะ
ราคาถูกค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเช่าบ้านอยู่ก็ราคานี้ค่ะ แต่นี่เราจ่ายในราคาเช่าแต่ได้บ้านเป็นของเรา แล้วก็อีกอย่างอยู่ใกล้ที่ทำงานด้วยค่ะ
น้องแอมชอบส่วนไหนของเดอะลิลลี่อะคะ
บ้านใหญ่กว่าห้องเช่าอะค่ะพอเปิดประตูเข้าไปนะคะก็จะมีห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็มีห้องนอนแยกต่างหากนะคะด้านหลังมีพื้นที่สำหรับทำครัวนะคะแล้วก็ด้านหน้ายังมีโรงจอดรถให้ด้วยค่ะ
ตอนที่น้องแอมซื้อที่โครงการของเราอะค่ะน้องแอมได้โปรโมชั่นอะไรไปบ้างอะคะ
ค่ะก็มีฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟแล้วก็ฟรีโอนฟรีจดจำนอง แล้วก็ฟรีค่าส่วนกลาง1ปีแล้วก็
อืม
แอร์1เครื่องค่ะ
ได้โปรโมชั่นหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆในช่วงนี้นะคะสำหรับตอนนี้ค่ะถ้าใครสนใจอยากมีบ้านหรือว่าอยากขยับขยายครอบครัวนะคะตอนนี้ค่ะทางโครงการเราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะคืนเงินสูงสุด 300,000 บาทค่ะแล้วก็พร้อมผู้บอกต่อนะคะได้สูงสุดเนี่ยถึง 30,000 บาทเลยนะคะโครงการของเรานะคะมีหลายทำเลให้เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็น My Green at District 304 My Green at บุยายบาย My Green at 304 โรจนะและ The Spring City นะคะ ท้ายสุดนี้หากใครสนใจเข้าเยี่ยมชมโครงการนะคะ สามารถติดต่อได้ค่ะ ที่ 0858357582 หรือ 0858351787 นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็ต้องขอบคุณลูกบ้านของเราด้วยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย